ในตอนคนที่แอบชอบ ของใจฟูสตอรี่ ลีถึงกับอ้าปากค้าง เพราะต้องเจอกับเผือกพงศธร แล้วมันเป็นเพราะอะไรกัน
โดยเฉพาะซีนทำฟันซีนนั้นน่าจะหลุดที่สุดในหนังแล้วคือหนังเราก็พยายามจะแบบ balance ให้มันแบบแค่ละมุนละไมน่ารักน่ารักพอนะไม่ต้องตลกมากอะไรเงี้ยแต่พอมีพี่เผือกอยู่ในฉากอ่ะมันก็อดไม่ได้ที่จะทำอะไรที่มันแบบขอตลกละวะขอนิดนึงวะ
เป็นหมอไม่ยากครับ ความรู้เรามันเสริม inner อยู่แล้วครับ แค่รื้อฟื้น ชีววิทยาสมัยม.4 นิดหน่อยครับ
Character หมอหลอกฟันเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับพี่เผือกจริงๆอะครั้งแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะก็คงเป็นหมอสายตลกอะผมคิดว่ามันก็คงจะมีหมอที่เป็นสายตลกอยู่เหมือนกันอะแต่ว่าเขาน่ารักนะผมว่าจริงๆเขาเล่นเป็นหมอเขาเหมาะนะ
เวลาเล่นพี่เผือกเขาจะมีแบบคำสร้อยของเขาหรือว่าแบบหยอดมุกอะไรบางอย่างมาซึ่งทำให้แบบเราก็ตลกพี่ลีที่ต้องแบบนอนแบบว่าใส่ที่ง้างฟันใช่ไหมเห็นเขาสองคนแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันด้วยความน่าสงสารแต่ก็ตลกอะไรเงี้ย
ก็มันต้องใส่ตัวที่มันง้างปากอะครับเหมือนหมอฟันที่มันจะเห็นเหมือนฟันหมาเห็นเหมือนเขี้ยวหมาเลยอะ แล้วมันก็นั่นเหมือนกันก็เหงือกแห้งเหมือนกันอะเหมือนกัน
แค่ตัวอย่างซีนสั้นๆ ยังฮาขนาดนี้ ดูเต็มๆ จะเป็นยังไง ใจฟูสตอรี่ 11 สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์